คุณทุเรียน
ว่าไง
แล้วคุณโซดาไปไหนอ่ะ
โซดาทำงานครับผมอยากได้หางจังเลย หางนี่มันเสียบอยู่ตรงไหนอ่ะมันเสียบอยู่ตรงไหนอ่ะหางอ่ะ
โอ้ย
หางมันเสียบอยู่ตรงไหนอ่ะเธอ
เบิกรถ
หางมันเสียบอยู่ตรงไหนอ่ะเธอ
ของสภาแม่ง
ทำไมอ่ะฟ้องสภาทำไม
เสียเวลา
เสียเวลาทำไมไม่เห็นจะเสียเลย
ไปสภา
ไปทำไม
โอ้ยาแก้
มีเรื่องอะไรอีก
มีเจ็ดสิบเจ็ดสิบหก
มีเรื่องอะไรไหนพูดมา
จะไปสมัครสภาจะไปเรียนรู้งาน
เฮ้ยเฮ้ยมีเรื่องตรงไหนไม่ให้ไปโซสโนฟ็อกเป็นเป็นโจรที่ดีอยู่แล้ว
ไม่ไม่จะไปสมัครสภาแล้วนี่พูดเรื่องจริงออก
เอาพี่มอสแค
เฮ้ยออกแล้วเหรอเสียดายจังเลยดิ
ก็บอกว่าจะไปเป็นสภา
เป็นสภาทำไมเป็นสภาไม่ได้เงินนะ
ไม่เป็นไรเอามัน
ไม่ไม่อยากเป็นตำรวจเหรอ
ไม่
เป็นตำรวจได้ได้เงินเยอะกว่านะ
เป็นแล้วเจอแกปวดกับบาล
โอ้ยเสียใจว่ะโอ้โหเป็นเป็นสภาก็เจอผมเหมือนกัน
ไม่ค่อยเจอดีนะ
เจอเป็นสภาก็เจอผมเหมือนกันผมชอบไปแบบปรับปรับจับสภาหน้าหน้าสภา
รถเก็บก่อนเดี๋ยวโดนยึด
ขอบคุณครับไปแล้วครับ
สี่ห้า
เอาตลอดไว้นะพี่อ่ะถ้าตลอปรับไม่ได้เดี๋ยวจะจะติดตามตลอด้วยอ่ะ
โถ่ไอ้เหี้ยกูก็พัด
ไหนนะ
ถ้าตลอถ้าปรับตลอด้วยอ่ะ
มีอะไรกัน
รอตลออยู่ไหนตลอตลอนี่
กูกูขับกูขับเข้ามาแล้วก็เจออะไร ฉันขับเข้ามาแล้วฉันเจออะไรนี่
สวัสดีครับคุณแมกนัม
โอ้พูดดีกับผมเฉยเลยนะคุณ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 ชื่ออะไรวะโอทู
อ่ะก็คืออ่าพี่แมกนัมครับก็คือมันจะมีกฎข้อหนึ่งนะครับก็คือที่เขาว่าอ่าการทำรัฐสภาเนี่ยมันจะมันจะมีบทลงโทษก็คือ
เริ่มไปเก็บของ
ให้จำคุกโดย
ที่
ขึ้นอยู่กับ
เลเวลกันหน่อย
ของสภา
ออกเวรกัน
ก็คือผมจะให้จำคุกเขาเนี่ยอ่าสามสิบนาทีครับ
อืม
คนเสื้อขาวคนเดียวนะ
อืมอืม
ส่วนอีกคนนึงเดี๋ยวผมจะดำเนินการก็คือการปรับ
อืมอืม
เสื้อขาวเสื้อขาวที่นอนตายอยู่อะ
ครับใช่จำคุกสามสิบนาทีครับ
อือฮึ
โอเคโอเคครับพี่อ่าคนเสื้อขาวจำคุกได้เลยเดี๋ยวอีกคนนึงเดี๋ยวผมจะการปรับเอง
โอเคครับมันก็เล่นตามนั้นเลยถ้าในเมื่อเขาอยากเล่นกับสภาก็ตามนั้นเลยทำไป
เอาเลยครับพี่คนเสื้อขาว
ใช่ครับ
แล้วเราจะจับยังไงเขาตายอยู่
ให้ให้ให้หมอชุบชุบไอ้นี่ก่อน หมอชุบแล้วก็
จับได้ไหมครับ
เจ้าหน้าที่ทำทำการอันนี้ไปเลย
อุ้ย ตกใจ
อ่า อ่า
พี่เดี๋ยวให้
จะปรับหนึ่งแสนนะพี่โดยกฎมันจะปรับสองแสนแต่ว่าครั้งนี้มันจะเป็นครั้งที่สองแล้ว
พี่เต้พี่เต้มาชุบเลยพี่เดี๋ยวผมทำให้ เฉพาะเสื้อขาวนะพี่เสื้อขาวเสื้อขาวก่อนทำคดีเสื้อขาวก่อนพี่
อ่าหมอครับขอวางคนนี้ก่อนคนนี้ขอขอแป๊บนึงนะขอแป๊บนึง
ชุบเลยพี่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวซันซันซันสติ๊กเดี๋ยวเดี๋ยวหลบหน่อยหลบหน่อยนะ
เฮียวิ่งถึงขั้นวิ่งเลยเนี่ย
อ่าคนดูเอ้ยเอ้ย เอ้า ระวัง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  ตำรวจ ทำดิตำรวจทำไมใส่กุญแจมือไม่ได้อ่ะไม่ติดอ่ะ
มันใส่สองรอบไง
ไม่รอบแรกไม่ติด
อ้าวพี่เจนชุบไป
ตายด้วยนะ
อันนี้ผมช่วยเอง
เดี๋ยวค่อยขายก็ได้ไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อน
รอบแรกวิ่งวิ่งได้เลย
แจ็คมือก็มาเตรียมล็อกดีเหี้ยตรงนี้
ระวังนะอ่ามันจะควักอาวุธอ่ะ
ฮะ
ใส่เลย
ล็อก
อ่าตำรวจล็อกเลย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  โอเค เดี๋ยวมา
มา
ใส่บินนะ
เจลเลยอ่ะ
คือแพ้กดเจลเลยเหรอไอ้เฮียไม่ให้คุยเลยเหรอ
เฮ้ยไม่คุยไง
ดื้อมาดื้อมาดื้อมาดื้อ
ไม่เห็นนะมึงมึงไม่เห็นเหรอมันไม่คุยไง
ไอ้เฮียแม่ง แล้วได้ปลดปืนมันปะน่ะ
โป๊ดเมื่อกี้ไม่ได้ล็อกเมื่อกี้เพิ่งชุบขึ้นมาเลย ยิงลูกซองให้ให้ให้ดาวไง
มันแทงอะไรมันแทงมันแทงทูเหรอ
ไม่แทงไม่แทง
ไม่คือใช่ครับตรงที่จกสายไฟเลยพี่ แล้วมันจะเอา story story ต่อเนื่องมาไม่ได้ เพราะว่าเขายุบแก๊งไปแล้วถูกปะ
อันนี้จะให้คนนี้ไปไหนต่อไหมครับ
ใช่พวกสูตรเขียว แล้วทีเนี้ยถ้าเอากับผมผมขึ้นกับสภาถูกไหม
อืมใช่ใช่
สภาก็ต้องคุ้มครองผมเขาบอกว่าจะเล่นอ่ะก็ถือว่าเล่นกับสภาด้วยไงก็เรียบร้อยดีครับ
เจลไปเลยก็ได้ครับเจลไปเลยก็ได้ครับเสียเวลา
ผมไม่ได้มีสิทธิ์เจลครับ
เดี๋ยวมาเล่นต่อครับตลอดเนี่ยครับเจลเลยครับตลอดเจลครับเดี๋ยวผมมาเล่นต่อครับ เสียเสียเวลาครับ
นี่มันเสียเวลาไม่ได้
ผมไม่ได้มีสิทธิ์เจลนะครับ
กี่นาทีเอ่ย ฮัลโหลสภา
อ่าใส่แล้วครับ
คืออย่างนี้ผมเจอสภาที่ไหนผมก็แทงได้หมดเลยใช่ไหมครับถ้างั้นอ่ะ โอเคครับโอเคครับ
ก็อย่าลืมนะครับว่า safe zone อ่ะคุณก็ไม่มีสิทธิ์อะไรนะครับ
ไม่ได้กลัว safe zone ครับโทษที
ครับผมก็ตาม
ถ้าจะทำร้ายเจ้าหน้าที่
ครับครับครับ
มานี่มานี่มานี่
ที่ที่เมื่อกี้สภายังมีสิทธิ์ยิงใน safe zone นะครับผมยังต้องกลัวสภาอีกเหรอครับหรือว่าอะไร
มันไม่ใช่ safe zone นะครับดูดีๆนะ
มันเป็น safe zone นะครับมันมันมีเขต
ยัง
ไม่ใช่
มันมีเขตอยู่นะครับผมผมไปดูในห้อง safe zone
ตรง นี้ตรงนี้ไม่ใช่ safe zone
ตรงนี้ไม่ใช่ safe zone นะครับ
ไม่ใช่ ครับตรงหน้าถนนนะครับเมื่อกี้นี้ยิงตรงถนนเลยครับไม่ไม่ดูเหรอครับจะบอกโกโปรเมื่อกี้นะครับไม่ไม่แหกตาดูเหรอครับ
นี่คนชอบเลยเหี้ยได้บอกอย่างที่บอกเลยประชาชนเมืองนี้ ประชาชนเมืองนี้เขาโหดอยู่แล้วไอ้เหี้ยแต่ละคน
แล้วแล้วที่มึงพูดเรื่องโกโปรอีกอ่ะกูไม่แจ้ง เอ็ม จี ก็ดีแค่ไหนแล้วไอ้สัส
อ่ะก็ผมไม่ได้คุยกับคุณคนตายคุณตายคนตายเขาอันนี้ไม่ได้นะครับ
เอ้าผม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 ไม่ได้หมายถึงคนตายครับ
กูเจออะไรเนี่ย กูเศร้า
เอ่อสภาครับสภามานี่หน่อย
เดี๋ยวเราทีเถอะครับ
ไม่เนี่ยสพอดีสภายังหาข้อตกลงไม่เสร็จอ่ะ
มันมันมันจบแล้วครับพี่ผมโดนเจียวไปแล้วเลยอ่ะมันเสียเวลาครับจริง
น้อยสภาคุยเสร็จก่อน
ๆครับถ้าไม่เจียวผมจะตอมอนะครับเสียเวลาครับ
งอตมเฉย <coughs> อย่าเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฮะอะไรนะ
เอาเลทเท่าไหร่เอาเลทเท่าไหร่
ไอที่รับเงินแดงสองร้อยใช่ไหมเขาบอกว่าเหลือสี่ห้า
สี่สี่ห้าเก้าพัน
แบบนี้ก็ได้ไหม
แป๊บนึงไปเอากัน
อ่ะทำไมเขาตายอ่ะ
กัดลิ้นตายก็ได้ไหม
ฮะ
ดูทรงกัดลิ้นตายแหละ
อาหารหมดหรือเปล่า
อาหารผมหมดครับอาหารผมหมดเสียเวลาครับจริงเสียเวลาเสียเวลาจริงครับ ไม่ไม่ไม่เจียวสักทีอะครับผมไม่มีอาหารกินครับ
พี่เต็ดมีอันนี้ไหมอะอยากให้เครียดผม
โอ้โห
จะจบเลยครับ เอาอันนี้อันนี้ผมชุบเลยนะครับ
ไม่รู้เลยสภาเขายังไงนะ
คุณคุณบัวครับอันนี้อันนี้ผมชุบเลยนะครับ
อืม
รอรอสภารอสภาเขาก่อนเดี๋ยวโนบี้ไม่ต้องรีบ
โอเคได้ครับได้
เคสของสภา
ฉันแค่ขับรถผ่าน
คือทางสภาเขาจะให้โรงพยาบาลแบ็คลิสต์มันจะแบ็คลิสต์ยังไง
ครับ เขาตายครับ เขาอาหารหมด
เขาตายรอบสองเขาบอกเขาอาหาร
ครับใช่ใช่
มีเรื่องอะไรกันครับเนี่ย
เขามาแทงอยู่ตรงที่จกไฟน่ะ
แทงพี่อะนะ
แทงน้อง พี่อยู่บนรถพอดีก็เลยดูดูน้องเขาแทงปุ๊บพี่ก็เลยช่วยน้องพอดี
เขาอยู่แก๊งปะเนี่ยพี่
ไม่ได้อยู่แก๊งครับอยู่ครอบครัวครับ
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าเขาสิ
อยู่ประชาชนครับอยู่ประชาชนเขาอยู่ประชาชน
ไม่แล้วพี่ใส่ชุดอะไรอัมโฮลี่เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
เขาแต่งตัวเกี่ยว
พี่จะตามไปคุยต่อปะเนี่ย
ใช่ มีเป็นคลิปเลยกำลังทำคอนเทนต์เลย
เออ
ใช่ใช่ใช่
เล่นกับกูด้วย
นี่นี่รอทำ TikTok คนนี้รอเขามาไล่เราจะเล่น TikTok กัน เออ TikTok แบบว่าบัมตลอดแล้วก็ยิงอะไรประมาณนี้ลง TikTok
ชิบหายแล้วกูไม่เกี่ยวกูโดนอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเจอส้นตีนแล้วหาถึงที่เลยสัตว์ไม่รู้อีโดยเดเลย
ตอนแรกเขาจะเล่นพี่ปาทูนั่นน่ะแล้วอยู่คนละฝั่ง
เขาไม่เห็นพี่ยังไม่ลงรถด้วยไง กะจะเอาคอนเทนต์ลง TikTok ซะหน่อย
ไม่กล้ากล้ายิงก็กล้ารับค่าปรับตามตามกฎเนาะ
เฮ้ยเหี้ยเอ้าตลอดไม่ทำอะไรเลย
เฮ้ยไม่เห็นครับผมผมหันหลังอยู่ลูกกระสุนมาจากไหนน่ะ
อย่างนี้ไม่เห็น
ใช่ไหม
เชื่อเขาเลย
ใช่ไหม
ใครยิงอ่ะเมื่อกี้ผมไม่เห็นเลยอ่ะ
ครับ
โอ้โห
ใครยิงอ่ะ
หัวทิ่มขนาดนี้ไม่เห็นลมพัดผมปิวมั้ง
น่าจะใช่ครับ
เลือดตรงนี้
เออผมเห็นแต่เลือดกระเด็นออกมาผมถือปืนหันหน้าหาคุณอยู่อ่ะอยู่ดีคุณก็ล้มลงไป
ใช่ไหมใช่ไหมครับ
ใจใจ
ไอ้เหี้ยจกใส่ไฟต่อหน้าตำรวจนี่มันโหดร้ายจังวะ
ไหน
นู่นไง แต่ละคนเนี่ยกูเห็นมาสามเคสเลยเนี่ยกูหันหน้าทางนี้เลยเนี่ยไอ้เหี้ยมันจอดจกจอดจกจอดจก
ไปเปิดไปเปิดไปเปิดวอลแต่มาดิที่ไปเปิดวอลไปเปิด
มันเซียร่าปะ
ครับ
อันโนลี่เขาเรียกครับ
ดูดิยังจกซ้ำอยู่อีกอะ
อะไรนะครับ
ถ้าเหมือนที่ตำรวจแหละต้องรอตำรวจไอ้นี่ดูได้
ชิบหายแล้ว
แล้วทำไมพี่ผมโดนจิ ผมไม่โดนสักทีเนี่ยเสียเวลาชิบหายเลย
เขาแทงกันตรงนี้เลยเหรอพี่เต้น
งำ
พี่เต้นครับรถวิ่งเท่าไหร่เนี่ย
มาสามร้อยสี่สิบ
โอ้โห รถหลุดจรวดครับพี่
ฉันเศร้าแล้วมาเจออะไรเนี่ย ฉันจะไปตั้งแต่ฉันจะไปตั้งแต่ห้าทุ่ม นี่เมื่อไหร่เขาจะคุยกันเสร็จเนี่ย ฉันไม่อยาก breaking เขาในการที่แบบอยู่ดีก็ขับรถหนีหายไปนะ เศร้าใจจริงๆฉันจะไปตั้งแต่ห้าทุ่มแล้วเนี่ยฉันไม่น่าขับรถผ่านตรงนี้เลย
อ๋อไม่เขาจะอย่างไงแล้วเขาไม่อันเนี้ยเขา
เขาคุยเขาคุยไม่เขาเขาจำคุกไม่ได้ไงเขาได้แต่ปรับ
ปรับไปดีก็ปรับในส่วนของเขาไป
ไม่แต่เขาจะส่งจำคุกไง
เออสภาอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ตามจริงแค่แดกแดกแล้วก็แดกใส่ไว้ในห้องใดห้องหนึ่งในสภาก็ได้นี่หว่า
ไม่แดกแล้วก็ถือไปคนหนึ่งก็ได้
ไม่ก็จำคุกในสภาไงไอห้องห้องปิดตายอ่ะ มันมีห้องปิดตายด้านบนอ่ะ
พี่สมเหรอ
ครับผม
เพราะพี่สมเป็นประชาชนแล้วนี่หว่าใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่ไม่แม็กนัมแค่ผ่านมาจะไปนอนอยู่แล้ว
ใช่ใช่สโนแม่งแม่งลากกูมาทำไมเนี่ย
ไม่คือประเด็นคือ สภาเฝ้า
มึงเปิดวงไมค์อะไรเนี่ย เออไม่ได้ยิน เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรกัน สุว่าไงเนี่ยเขามาตีกันตรงนู้นกันเล่นละงง
หมอ หมอหมอไม่ชุบสักทีละครับหมอแล้วก็ให้ตำรวจจับก่อนก็ได้เนี่ย มัน มันเสียเวลาไหมครับเนี่ย
อันนี้ต้องรอสภาเลยครับ
แบกแบกแบกศพไปถามวิ่งไปถามสภาหน่อยดิก็หมอก็ได้ เต็นเต็นวิ่งไปถามสภาเดี๋ยวเอาไงอะ เต้น
เฮ้ยเขาคุยกันก่อน
เขาคุยกันหรือเขาจะตีกัน
ไม่ใช่กูไม่ถามเลย
ถือทั้งมาเซนเต้ถือทั้งไม้เบสบอลเนี่ยอะไรกันเนี่ย
บอกกูไม่เกี่ยวให้ออกมาก่อนอีกอะ
สภาเอาไงครับสภา
มีอะไรกัน
สภาว่าไงให้ชุบไหมอ่ะเดี๋ยวอ่า
สภาเอาไงเนี่ย
อ่าคนนี้คือคนที่ก่อเรื่องเหรอ
ไม่รู้ผมไม่รู้อะไรเลยตอนนี้ ครับ
นี่ยังขโมยสายไฟได้ไงวะ
สวัสดีครับพี่ขนม
ไปนู่นแล้ว
น่าจะไปชุบเองนะมั้งเอาไงเนี่ย
เอาไปคุยหรือเปล่า อืม ใครอ่ะ ใครอ่ะอ๋อคุณป้า คุณป้านี่เขาย้ายทุกหน่วยงานเลยว่ะ
ป้าเหรอ
ป้าคนนี้เขาย้ายทุกหน่วยงานเลยอ่ะ
อ๋อโอเค
ป้าป้าป้าคนนี้ที่เขาใส่สูทสภาเนี่ยเขาย้ายไปทุกหน่วยงานเลย
เต้นมานี่หน่อยมาเต้นมาเต้นมานี่หน่อยมาเต้น
อ่าบีบีบีไปรับเคสนอกเลย มึงต่อมึง
แล้วตำรวจกูตำรวจกูมาทำในตรงนี้กันเต็มเลยเนี่ย
ผมออกเวรแล้ว
มีเรื่องอะไรกันอ่ะออกเวรแล้ว
สภา
ออกเวร
ออกเวรออกเวรแล้วทำไมมันมีจกสายไฟขึ้นมาเรื่อยๆเลยวะ บั๊กเหรอาจะบั๊กเหรอ
น่
เออแปลว่ามันบั๊กก็ดิเนี่ยส่งเรื่องเลยเนี่ยเขาจกสายไฟอยู่เนี่ยพี่เคสเนี่ยยังขึ้นอยู่เลยอ่ะ
ผมไม่เห็นขึ้นนะลุง
นี่ผมยืนอยู่ยังเออ
เออว่ะกูขอโทษขอโทษพี่
เนี่ยแจ้งบั๊กครับคุณป้าครับขอแจ้งบั๊กหน่อยครับแจ้งบั๊กครับยืนตำรวจสองคนแจ้งจกสายไฟได้ครับแจ้งบั๊ก
กูจะแค้นกูจะแค้น เนี่ยลุงแม็กแจ้งทีเดียวกู
โคตรชอบเลยแม่งแม่งเล่นเล่นมุกนี้กันเลยอย่างนี้อีกแล้ว มุกที่ว่าอะไรนะตรงนี้ไม่ใช่เขตสภาผมเลยแทงได้โอ้ย เล่นมุกนี้กันตลอดเลยเฮีย
เขตสภา
เป็นเขตสภาจนถึงขอบฟุตบาทฝั่งนู้น
อ๋อเหรอ
เออ
แล้วแทงกันขอบฟุตบาทฟุตทุย
ใช่มันมันเล่นแบบนี้แบบแทงสภาได้เพราะสภาไม่ได้อยู่ใน safe zone โอ้โห
เดี๋ยวแทงสภาเหรอ
ใช่เขาแทงสภาตายสองคนเมื่อกี้
โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรกล้าใครวะ
ก่อนหน้านี้คืออะไรนะแทงตอรอเดี๋ยวนี้คืออยู่อยู่ยุคที่ว่าแทงสภาแล้วเหรอ
อืม
ขี้เกียจเดิน
แอนตูดเพื่อเจ้
work work
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าไอ้นี้ไอ้ไอ้ไอ้นี่
ไอ้นี่คือ
ไอ้นั่น
เอา work ทำไมอ่ะ
อันนี้สภาปล่อยเลยนะครับตามสบายเลย
ไม่เอา
อันนี้อันนี้คือสภาปล่อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับปล่อยเลยปล่อยเลยจะทำอะไรก็ตามสบายเลยครับ อันอันฮอลลี่ครับเล่นได้ตามปกติครับ ปกติเล่นได้ปกติเลยสภาปล่อยแล้วครับ เล่นเล่นเล่นเลยเล่นเล่นเลย
โหเล่นหาแล้วครับสภา
เล่นเล่นได้เลยเล่นได้เลยปุ๊บนี่แม่งแทงแทงกันต่อหน้าสภาที่กูหายนะ
แทงกันต่อหน้าต่อรอได้ทำไม
อาวุธเขาถือกันเต็มเลยอาวุธเขาถือกันเต็มเลยดูดิเขายังวิ่งถือไม้กันเลยอู้กูเกี่ยวอะไรแล้วเนี่ยกูไม่เกี่ยวแล้วแหละ นี่กูต้องระงับเหตุไหมเนี่ย ต้องระงับเหตุไหมเนี่ย
ตอบอะไรไม่ได้ทั้งนั้น
กูต้องระงับเหตุไหมเนี่ยสภา
สวัสดีครับคุณ
ต้องระงับเหตุไหมเนี่ย
ไม่ครับ ไม่ต้องครับไม่ต้อง
ไอ้เหี้ยออกขนาดนี้เลยนะ อืมเอาเอารัวเลยว่ะสภากูอู้อื้ออื้อ ติดตามสถานการณ์ติดตามสถานการณ์กัน เขาข้างในอะไรเขาขึ้นข้างใน
อย่างอย่าง
อ๋อสรุปสภาเขาจัดการเคลียร์ปัญหาเองใช่ไหม
เดี๋ยวผมซ้ำเองก็ได้สภา
ไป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 แตกตัวเถอะไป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 
ทำไมอะลุง
แยกย้าย แยกย้ายเลยสภาจัดการไป
อย่าดูอ่ะ
กลับแล้วครับง่วงนอนแล้ว
นี่ค่ะ
ทำไมเขาชอบเปิดวงกระซิบคุยกันวะ น่าเศร้าใจจริงๆ กลับแล้วครับผมจะไปนอนจริงๆแล้วครับผม <laughs> ไปนอนตั้งสี่สิบนาทีที่แล้วแล้ว ไปนอนดีกว่า ไปนอนแล้วนะครับทุกคน
เชิญครับ สวัสดีครับลุง
ฝันดีนะครับทุกคน ฝันดีนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งข้างหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บายจ้า ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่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 แล้ว อยู่ดีกูก็เจอเคสอะไรเนี่ย เคสนี้ต้องเกือบสี่สิบนาทีเลยเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่แป๊บๆนั่นเนี่ย โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบาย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 จ้าบ๊ายบาย บายครับทุกคนบ๊ายบาย